ภูเขาสามลูกเมฆสามก้อนลอยคู่เด่นกับพระอาทิตย์และแม่น้ำสายยาวทอดผ่านทุ่งนาผืนใหญ่มีบ้านสักหลังต้นไม้สักต้นนกบวยบิดสักสามตัวก็มองดูสวยงามไม่น้อยเชียวล่ะครับนี่ไม่ใช่แผนอนาคตหรือบ้านในฝันของผมหรอกนะครับหลายคนอาจจะคงดูคุ้นตาเพราะนี่อาจจะเป็นภาพวาดใบแรกของใครหลายๆคนเลยก็ได้รวมทั้งผมเองก็เช่นกันครับและพัฒนาการการวาดรูปของผมก็คงจะหยุดนิ่งอยู่เพียงแค่นั้นถ้าหากไม่ได้มาพบเห็นว่าเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อน้อยกว่าผมเพียงหนึ่งคนกับดินสอเพียงหนึ่งแท่งตวัดไปมาบนกระดาษ เอ สี่ เพียงหนึ่งแผ่นก็สามารถเนรมิตภาพไดโนเสาร์ออกมาได้อย่างสวยงามตระการตาราวกับมีชีวิตแถมสามารถดึงดูดเด็กสาวนับสิบให้มารุมล้อมได้อย่างง่ายดายเซลล์สมองด้านอิจฉาริษยาของผมก็ตื่นตัวออกมาทำการวิเคราะห์ได้ในทันทีเลยละครับว่านี่แหละคือหนทางสู่การเป็นหนุ่มฮอตในเวลาอันสั้นสำหรับเด็กเล็กชั้นอนุบาลอย่างผมณตอนนั้นไม่มีความนึกคิดหรือฝันใดสวยหรูเกินกว่าการได้เป็นจุดสนใจอีกแล้วครับแรงดันความอิจฉาของผมผลักตัวเองตกลงไปยังหุบเหวของการฝึกฝนในชั่วข้ามคืนเดียวกันนั่นเองผมฝึกวาดไดโนเสาร์อย่างบ้าคลั่งจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันผมรีบเปิดแกลเลอรี่เพื่อจะแสดงผลงานที่ฝึกฝนมาตลอดทั้งคืนในทันทีและมันก็ได้ผลการเปิดตัวในสายวาดการ์ตูนของผมนั้นได้ผลตอบรับที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียวแม้เหตุผลในการเริ่มต้นถ้ามาคิดดูตอนนี้มันอาจจะดูไร้สาระไปหน่อยก็เถอะหา ความรู้สึกดีจากการเป็นจุดสนใจเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆครับจนคล้ายจะเริ่มเสพติดไปทางบวกแล้วมั้งครับจากการวาดไดโนเสาร์ก็พัฒนามาเป็นสัตว์อื่นๆหรือแม้แต่คนตามหนังสือนิทานภาพหลากสีเล่มละไม่กี่สิบบาทจนลามมาเป็นเกมกระดาษอย่างที่เคยเล่าไปตอนก่อนหน้านั้นนั่นเองครับฝีมือของผมก้าวกระโดดไปค่อนข้างไกลสำหรับเด็กประถมชั้นปีที่หนึ่งจนวันหนึ่งถูกคุณครูประจำชั้นกล่าวหาว่าการบ้านวาดรูปที่สั่งนั้นผมไม่ได้ทำด้วยตัวเองเพียงเพราะรูปที่วาดมันสวยจนเกินไปใช่ครับบางครั้งความสามารถที่ก้าวไปไกลจนเกินตัวก็อาจจะกลายมาเป็นหนามแหลมยาวที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเองได้โดยไม่ทันได้ตั้งตัวผมถูกคาดคั้นอย่างหนักร้องไห้จนเรื่องราวใหญ่โตไปถึงขั้นโทรถามผู้ปกครองเลยทีเดียวถึงแม้มันจะจบด้วยการให้คะแนนแต่ก็รู้สึกได้เลยแหละครับว่าคุณครูไม่ได้ปักใจเชื่อผมเลยแม้แต่น้อยลองกลับมาคิดทบทวนดูดีๆคำกล่าวหานั้นถ้าหากเราลองดูอีกมุมหนึ่งก็อาจจะถือเป็นคำชมทางอ้อมก็ได้หรือเปล่านะหา จากจุดเริ่มต้นด้วยความอิจฉาและเรียกร้องความสนใจก็กลับกลายมาเป็นความหลงใหลครับทุกครั้งที่ว่างไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือโรงเรียนผมมักจะหยิบกระดาษขึ้นมาทำเป็นเกมหรือวาดเล่นตามแบบการ์ตูนเรื่องต่างๆอยู่เสมอจนกระทั่งมีเสียงพูดขึ้นดังพร้อมตบไหล่หนึ่งทีเฮ้ยกาดมึงวาดรูปสวยดีนี่หว่า วาดแบบนี้ให้กูอีกสักสิบรูปนะมึงจะเอาไปทำอะไรกูจะเอาไปขายหือถ้าหากใครยังพอจำเพื่อนตีตอนเกมกระดาษของผมได้นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของผมกับมันในการจับคู่ทำสิ่งต่างๆที่จะพลิกชีวิตของผมไปตลอดกาลและไม่น่าเชื่อก็ต้องลองเชื่อดูละครับว่ารูปสิบรูปพวกนั้นที่ผมวาดดันขายได้จริงๆเพียงกระดาษสมุดเพียงหนึ่งหน้ากับภาพวาดดินสอเพียวๆไร้ซึ่งการตัดเส้นใดๆก็สามารถมีราคาถึงรูปละสิบบาทเลยทีเดียวซึ่งเทคนิคที่เพื่อนตีใช้ในการขายนั่นก็คือการจัดประกวดระบายสีเพื่อชิงของรางวัลนั่นเองครับ ฟังๆดูอาจจะดูธรรมดาแต่สำหรับผมนั้นเป็นสิ่งที่เปิดโลกอย่างมากเลยล่ะครับถึงแม้สุดท้ายพอมาหักลบค่าต้นทุนของรางวัลออกไปกึ่งหนึ่งแล้วเอากำไรมาแบ่งครึ่งก็จะได้มาแค่ไม่กี่สิบบาทแต่ก็เป็นประสบการณ์การทำธุรกิจครั้งแรกที่รู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจมากจริงๆจากการขายรูปจัดงานประกวดก็มาเป็นเกมกระดาษและหลังจากเกมก็มาเป็นวาดหนังสือการ์ตูนครับเพื่อนตีจะเป็นคนเสนอแนวคิดและหาข้อมูลมาให้อย่างหนังสือการ์ตูนครับแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าผมจะสามารถอ่านมันได้แค่เวลาตอนอยู่โรงเรียนเท่านั้นทำไมนะหรือถึงแม้ที่บ้านของผมจะไม่เคยห้ามที่วาดรูปหรือดูการ์ตูนตามทีวีแต่สำหรับหนังสือการ์ตูนนั้นถูกมองราวกับเป็นยาเสพติดหรือของเถื่อนผิดกฎหมายอย่างไงอย่างนั้นเลยแหละครับเพราะฉะนั้นมีบางครั้งที่แหล่งข้อมูลของเพื่อนตีเป็นนิยายซึ่งยาวมากไม่สามารถห้ามใจและใช้เวลาที่โรงเรียนได้เพียงพอในการอ่านมันให้จบดังนั้นการลักลอบย้ายของเถื่อนจึงเกิดขึ้นครับโชคดีหน่อยที่บ้านของผมไม่มีเครื่องสแกนตรวจจับหนังสือการ์ตูนตรงประตูทางเข้าราวกับสนามบินที่คอยตรวจสอบสิ่งผิดปกติแต่ที่ยากกว่าก็คือการหยิบเอามาอ่านนี่แหละครับช่างลุ้นระทึกใจซะเหลือเกินบางครั้งผมถึงต้องเอาหัวมุดเข้าไปในกระเป๋าเพื่อที่จะได้พับเก็บได้อย่างแนบเนียนและรวดเร็วหรือแม้แต่เอาไปอ่านใต้หมอนบนเตียงที่ถ้าหากได้ยินเสียงอะไรผิดปกติผมก็จะรีบเอาหมอนปิดทับตั้งท่าเตรียมพร้อมนอนในทันทีถึงแม้จะโดนจับได้และโดนด่าไปหลายครั้งหลายคราผมก็ไม่ลดละซึ่งความพยายามครับจากบทบาทของผู้อ่านก็เริ่มกลายมาเป็นผู้เขียนบ้างตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าทักษะการถ่ายทอดเรื่องราวให้ออกมาเป็นการ์ตูนของผมนั้นยังต่ำต้อยมากๆและยังศึกษามาน้อยเกินไปจึงเปลี่ยนวิธีการมาเป็นการฝึกวาดพร้อมทั้งเขียนนิยายไปด้วยครับผมไม่เคยทำอะไรจริงจังเท่าตอนนั้นมาก่อนผมวาดรูปออกแบบตัวละครท่าทางและความสามารถก็จะนำไปเขียนนิยายในคอมอีกทีผมทำซ้ำแบบนั้นทุกๆวันวาดแล้วเขียนวาดแล้วก็เขียนจนกระทั่งวันหนึ่งลุงที่เป็นนักข่าวนักทำหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเพื่อนสนิทของพ่อก็มาทักพูดถึงนิยายที่ผมเขียนพร้อมทั้งบอกข้อที่ควรแก้ไขและปรับปรุงอย่างเป็นกันเองทำให้ผมรู้ได้เลยทันทีเลยครับว่าพ่อแอบเอานิยายของผมไปอ่านนั่นเองในใจผมก็รู้สึกโกรธปนอายอยู่เล็กน้อยนะครับราวกับโดนแอบมองตอนตัวเองเปลือยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแต่สักพักความรู้สึกดีต่างๆก็เริ่มกลายเข้ามาหลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะเปิดใจพูดคุยและบอกเล่าถึงความฝันที่ตัวเองอยากทำให้กับพ่อฟังไม่ว่าจะเป็นการอยากเป็นนักวาดการ์ตูนกับนักเขียนนิยายการพูดคุยนั้นไร้ซึ่งคำด่าข้อตำหนิติติงใดๆมีเพียงข้อคิดเห็นคำบอกเล่าจากประสบการณ์และการสนับสนุนลามไปจนถึงแม่ของผมที่ต่อต้านหนังสือการ์ตูนและนิยายอย่างหนักก็อาสาเป็นคนส่งผมไปเช่าหนังสือการ์ตูนซะอย่างนั้นผมเริ่มโพสต์ผลงานตัวเองลงบนอินเทอร์เน็ตและเข้าร่วมกลุ่มตาม community เว็บบอร์ดต่างๆพูดคุยและโพสต์งานกับคนที่เราไม่รู้จักนั้นก็เป็นความรู้สึกที่สนุกดีเหมือนกันนะครับแถมยังได้อาจารย์สอนวาดรูปออนไลน์มาหนึ่งคนอีกด้วยทำให้พัฒนาการการวาดของผมก้าวหน้าขึ้นมากอย่างรวดเร็วครับทุกครั้งที่ย้อนคิดกลับไปก็จะรู้สึกขอบคุณทั้งเพื่อนตี๋ครอบครัวและตัวเองมากๆที่ตัดสินใจเอาการ์ตูนนิยายมาแอบอ่านแอบเขียนได้พูดคุยกับครอบครัวในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกชอบจริงๆและเคารพในการสนับสนุนนั้นจนพัฒนาตัวเองกลายมาเป็นการต่อยอดจนถึงทุกวันนี้ครับการได้ทำช่อง YouTube ช่องนี้ที่เกี่ยวกับการวาดเขียนและเล่าเรื่องก็ถือเป็นการเริ่มต้นและก้าวที่ดีที่จะนำพาตัวเองไปต่อยังจุดที่ฝันไว้จากเด็กชายกาดอายุสิบสองที่ไม่เคยครอบครองหรืออ่านหนังสือการ์ตูนมาเป็นนายกาดวัยยี่สิบห้าผู้สะสมหนังสือการ์ตูนนับพันในปีนี้ทั้งความรู้สึกชอบและอยากเขียนการ์ตูนนิยายของผมก็ยังอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงและคิดว่าอนาคตเองก็เช่นกัน ประเด็นนี้มีประเด็นที่อยากเล่าอยู่เยอะมากๆเลยแหละครับ เขียนเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ลบแล้วเขียนใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็อย่างที่บอกครับ เรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นของสิ่งต่างๆ ที่นำมาพลิกชีวิตของผมเลยทีเดียว ดังนั้นผมจึงเลือกที่จะมาเล่ามันในด้านความพยายามการพูดคุยโอกาส และการสนับสนุนจากครอบครัวครับ มีบางคนทักมาพูดคุยในแฟนเพจถึงเรื่องการอยากจะทำช่อง YouTube หรือมีความฝันที่อยากจะทำแต่ทางบ้านไม่เข้าใจกีดกันและไม่สนับสนุน ผมก็เลยอยากจะมาบอกว่าครอบครัวผมเองก็เคยเช่นกัน สิ่งที่ผมเลือกที่จะทำในตอนนั้นก็คือการพยายามครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝน หรือการพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจ ไม่มีการปฏิเสธใดที่จะเพิกเฉยต่อความพยายามที่แท้จริงครับ และเมื่อถึงตอนนั้นถ้าหากเราได้รับโอกาสก็ขอให้จงตอบรับและเคารพการสนับสนุนเหล่านั้นอย่างสุดความสามารถนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ